ก่อนอื่นก็แสดงความเห็นใจกับพี่น้อง น้ำท่วมที่ อุบลราชธานีเดือนกว่าแล้วนะครับขอนแก่นตอนนี้มากรุงเทพมาแถวใกล้กรุงเทพก็จะมีนนทบุรีอยุธยาปทุมธานีเนี่ยก็ผมขอ แสดงความเห็นใจและห่วงใยนะครับมันคงไม่ใช่เรื่องโชคชะตาแล้วครับ มันคงเป็นเรื่องของการที่ไม่มีการเตรียมการอะไรที่มันน่าจะเสียหายน้อยกว่านี้ ผมขอ เอ่อบอกบอกเล่านิดนึงว่า คือปัญหาปัจจุบันเนี่ยถ้าจะถ้าเป็นรัฐบาลผมขอแนะนำนะฮะว่าปัจจุบันคือการเยียวยา นะครับแล้วอันข้อที่สองก็คือต้องเร่งระบายน้ำ สมัยก่อนเนี่ยถ้าท่านหมอสุรพงษ์จำไม่ผิดเนี่ย เราไปยืมเครื่องสูบน้ำทุกที่เลยนะ เวลาน้ำท่วมเนี่ยเครื่องสูบน้ำของเอ่อพญานาคทั้งหลายอ่ะของกทม ตอนนั้นที่ยังไม่เข้ากทมเนี่ยเรายืมหมดกทมของกองทัพเรือก็มีนะของกรมชลประทานของกรมอะไรเอ่อ เอ่อป้องกันป้องกันอุบัติภัยอะไรเนี่ย บรรเทาสาธารณภัยกรมบรรเทาสาธารณภัย ก็เราเอาไป ระดมเลยนะตรงไหนที่ปล่อยไล่น้ำลงทุ่งนา ลงอะไรเพื่อจะเอาน้ำมวลน้ำออกจากในเมืองเพื่อให้คนเขาทำมาหากินได้ให้มีชีวิตที่อยู่ปกติได้โดยเร็ว อันนั้นต้องรีบทำซะเครื่องระเบิดเครื่องสูบน้ำไปขอมาเลยมีเยอะแยะไปยืมมาก่อนนะครับ ส่วนระยะกลางเนี่ย ต้องคงต้องทำเหมือนที่ผมทำที่อุดรน่ะ คือมันอย่างนี้ครับ เอ่อ เส้น น้ำเนี่ยมันมาตาม gravity มาตามแรงโน้มถ่วงของโลก แล้วน้ำเนี่ยมันจะไปลงแม่น้ำมันมีเส้นทางของมันอยู่ แต่ว่าคนที่ไปก่อสร้างถนนอย่างกรม กรมทางหลวงก็ดีเนี่ย จะไม่คุยกับ กรมชลประทานหรือหรือว่ากรมบรรเทาอะไรเลย ก็ถึงเวลาวาดรูปสร้างสร้างไปสร้างไปมันก็ขวางทางน้ำไหล อย่างที่ผมเคยเล่าฟังว่าผมไปถึงระเบิดถนนที่อุดร ทำเอาสะพานแบริ่งชั่วคราวใส่ไปก่อนและน้ำไหลพรวดลง น้ำโขงหมด นะครับมันก็แห้งอุดรไม่ท่วมจนถึงวันนี้ นะครับเพราะว่า เราจะต้องมานั่ง คือจริงๆแล้วมันสามารถใช้วิทยาศาสตร์ได้ดูได้เลยว่า ทางไอ้ gravity มันไปทางไหนยังไงทางน้ำไหลเป็นยังไงแล้วมีสิ่งก่อสร้างอะไร ขวางอยู่ นะครับขวางอยู่ก็มีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ เอ่อทุบสร้างใหม่แล้วก็ทำให้ท่อรอด อย่างที่สองก็คือ divert เส้นทางน้ำให้ได้ซึ่งการ divert น้ำเนี่ยการผันเปลี่ยนเส้นทางมันจะต้องใช้เครื่องสูบน้ำช่วยอะไรช่วย นะครับแล้วก็นี่คือการแก้ปัญหาในระยะกลางนะครับแล้วก็ดูเรื่องของแม่น้ำตื้นเขินทั้งหลาย ซึ่งจะต้องลอก นะครับ สันสันดอนที่ลงน้ำไหลลงทะเลก็ต้องลอกอันนี้เป็นระยะสอง แล้วก็ต้องบริหารจัดการ เขื่อน กับทุ่งรับน้ำ ให้คอยแก้ปัญหาเขื่อนเนี่ยต้องคำนวณล่วงหน้าเลยว่า คาดว่าปีนี้ ฝนจะเป็นยังไงเขื่อนจะรับน้ำยังไงแล้วจะปล่อยออกไปก่อนได้ไหม เพื่อตอนช่วงที่น้ำมันยังแห้งอยู่เนี่ยปล่อยเขื่อนน้ำออกก่อนได้ไหมอะไรพวกนี้มันต้องมีการบริหารจัดการครับไม่ใช่ถึงเวลาเปิดตามรูทีนนี่ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันทำงานแทนเราก็ได้ เอ ไอ มันดูพยากรณ์อากาศเสร็จเรียบร้อยมันก็เปิดน้ำเปิดอะไรให้เราเสร็จเรียบร้อยเป็น robot นะครับอันนี้เอามาใช้ซะ นะเอามาใช้ซะใครจะจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็ว่าไปแต่ว่า ต้องทำตรงนี้นะครับเพื่อให้การบริหารน้ำในเขื่อน กับการบริหาร น้ำที่จะปล่อยออกไปยังทะเลเป็นอย่างนะครับอันนี้ต้องต้องเตรียมล่วงหน้าแล้วถ้าน้ำทะเลระดับน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้นแล้วนะ สูงไปสูงมาสูงมาสอง สองเซนติเมตรกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าประเทศไทยไม่ทำอะไร ต่อไปกุ้งน้ำจะท่วมขังกรุงเทพแน่ถ้าระดับน้ำระดับน้ำทะเลสูงขึ้นมาเกินสิบเซน เพราะเราวันนี้สูงกว่าน้ำทะเลปานกลางสิบเซนเองนะกรุงเทพ ตอนนี้ต้องทำระยะยาวคือต้องทำ เครื่องป้องกันเขื่อนป้องกันน้ำ เข้ากรุงเทพ นะครับ แต่ทำแล้วมีกำไรนะ ทำเขื่อนนี่มีกำไรทำเขื่อนไม่ขาดทุนหรอกไม่ต้องใช้เงินมากมายไม่ต้องใช้เงิน แล้วก็ ต้องทำ floodway ตามที่แผนตอนสมัยนายกปูทำที่น้องอิงบอกว่าวันนี้จะเอาแผน สามจุดสาม สาม สามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยกลับมาใช้ นั่นก็คือการทำ floodway เพื่อให้เวลาน้ำไม่มีน้ำก็เป็นถนนวิ่งได้ เมื่อมีน้ำก็เป็นทางระบายน้ำลงทะเลได้ นะครับอันนี้ก็ต้องวางแผน คือนี่ การจะบริหารประเทศเนี่ย มันต้องมียุทธศาสตร์ แล้วมีเจ้าภาพเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ชัดเจนนโยบายนี้ใครเป็นเจ้าภาพทำไป นะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าทำวันต่อวันเนี่ยมันทรุด เพราะปัญหามันหลากหลาย ปัญหาบางทีเราก็ไม่ได้สร้างอย่างเดียวปัญหาโลกเขาพัฒนาไปเราถอยหลัง นะครับก็วันนี้ผมคิดว่าเรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ ต้องต้องรีบทำเรื่องน้ำทั้งระบบ น้ำร้อยแล้งน้ำน้ำท่วมเนี่ย ประเทศไทยเสียหายมา มากมายเหลือเกินเปรียบเทียบกับงบที่ต้องลงทุนไปเนี่ยน้อยนิด นะครับ
อืม
ต้องทำซะและเรื่องนี้ผมสนใจมากถ้าหากว่ายังไงจะให้ผมช่วยก็บอกนะครับ